สวัสดีครับอ่าก็ สวัสดีท่านผู้ปกครองชั้นป สอง ด้วยนะครับ สำหรับใบงานที่ สาม การเรียนออนไลน์ครั้งที่ สาม วัน วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน 64 เนี่ย คุณครูสรสต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากได้มอบหมายให้ คุณครูฝึกสอน ของเทอมนี้ทำนะครับ ชื่อคุณครูสตางค์พอดีคุณครูเขาประจำชั้นอยู่ป สอง ด้วยนะครับ ก็เลยให้คุณครูเขาได้ลอง ทำคลิปสอนเฉพาะสายชั้นป สอง นะครับ อาจจะมีติดขัดไปบ้าง เดี๋ยวครั้งหน้ารับรองว่าเดี๋ยวคุณครูแก้ตัวจัดให้แบบ แจ่มๆเลยนะครับ วันนี้คุณครู Lee Sorot เลยมาเฉลยใบงานให้ละกัน เพราะว่าเห็นท่านผู้ปกครองแจ้งว่าเสียงในคลิปของคุณครูเขามีปัญหา คือเสียงเพลงดัง มากกว่าเสียงพูดบรรยายนะครับทำให้ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ ใบงานไม่ชัดด้วยนะครับ เรื่องใบงานไม่ชัดก่อน ใบงานไม่ชัดเนี่ย เดี๋ยวคุณครูส่งไฟล์ให้เป็นไฟล์สีต้นฉบับเลยนะครับ ก็สามารถพิมพ์เองได้ หรือถ้าไม่มีเครื่องพิมพ์ ก็สามารถใช้ดินสอวาดตารางได้นะครับ ที่ไม่ชัดคือตารางด้านล่างต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เอามาจากในหนังสือ สีมันเลยอาจจะเป็นสีตามหนังสือคือสีชมพูอ่อนนะครับ เวลาถ่ายเอกสารอาจจะ อาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องถ่ายไม่ใช่เครื่องพิมพ์นะขออภัยด้วยนะครับ ยังไงต้นฉบับนี้เดี๋ยวส่งให้ทางไลน์เลยนะครับ หรือว่าจะดูในเว็บไซต์ เอส ที พี ออนไลน์ ดอท เน็ต ก็ได้นะครับ สำหรับวิธีการใช้อาจจะ รอนิดนึงเดี๋ยวคุณครูครั้งหน้าคุณครูจะสอนนะครับ ทุกสายชั้นเลยนะเพราะตอนนี้กำลังพัฒนาเว็บอยู่นะครับ ใบงานที่สามเนี่ยกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม พาหุ่นยนต์กลับบ้านนะครับ ก็ ข้อหนึ่งเลยนะครับ คือครูสรุปเลยนะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ยระดับชั้นป สอง เนี่ย เราจะใช้ block code นะครับ block code ก็คือโค้ดคำสั่ง อย่างง่ายที่เป็น ข้อความแล้วก็รูปภาพครับเมื่อก่อนเนี่ย โค้ดคำสั่งจะเป็น ข้อความอย่างเดียว และเป็นข้อความภาษาอังกฤษด้วยนะครับ และไม่ใช่ภาษาอังกฤษธรรมดาด้วย เป็นภาษาคอมพิวเตอร์อีกต่างหากนะครับ เช่นภาษา C ภาษา Java เป็นต้นเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเด็กๆเรียนเนี่ยเสร็จเลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยง่ายมากเลย ดังภาพเลยนะครับ มันเป็นบล็อกนะครับ ก็คือบล็อกเนี่ยคือบล็อกเหมือนกับบล็อกตัวต่อนั่นแหละครับ เอามาต่อกันต่อกัน สั่งให้หุ่นทำงานเหมือนเล่นเกมเลยครับ ในนี้เนี่ยป สอง เนี่ยเราจะมีบล็อกอยู่สี่บล็อกคือขึ้นนะครับ ขึ้น up นะ ลง down นะครับ แล้วก็ด้านขวา right ครับ แล้วก็ด้านซ้าย left นะครับ ก็ขึ้นลงซ้ายขวาเหมือนกับปุ่มในคีย์บอร์ดเลยนะครับ ปุ่มตัวอักษรข้างๆตัวเลข ข้างๆ enter นะครับ ปุ่มนี้นะ ก็ เลื่อนลงมาปึ๊บ ทีนี้ครูมีตารางให้นะครับ ตารางเขาบอกว่าจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ ไอหุ่นตัวนี้นะ ไอหุ่นตัวนี้นะครับ หุ่นสีฟ้าตัวนี้ ไปที่บ้าน ไปที่ ปลายทางนะครับ สตาร์ทตรงนี้แล้วก็ end ตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนคำสั่งเพื่อให้หุ่นเนี่ยเก็บหน้ายิ้มให้หมดทุกอันเลย โดยให้ทำทั้งหมด สาม เส้นทางเลยครับ เส้นทางแรกใช้ดินสอ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ดินสอสีดำ เส้นทางที่สองใช้สีแดง อาจจะเป็นปากกาแดงหรือดินสอสีแดงก็ได้ ส่วนเส้นทางที่สามใช้ปากกาน้ำเงินหรือดินสอสีน้ำเงินก็ได้นะครับ โอเคนะ มีสามเส้นนะครับ สีแดง สีดำ สีน้ำเงิน อ่ะ สมมติครูเริ่มที่สีดำก่อนเลยนะครับ สีดำ ครูจะทำให้ดูหนึ่ง หนึ่งเส้นทางเท่านั้นนะครับ อ่ะ อีกสองเส้นทางก็ให้นักเรียนทำเองนะ ครูขอเป็นเส้นทางแรกสีดำก่อนแล้วกันครับ สมมติเป็นดินสอสีดำนะ วิธีการสมมติครูจะเดินเก็บให้ครบหน้ายิ้มให้ครบทุกอัน ครูไปเริ่มต้นที่ขวาใช่ไหมครับ ครูขวาต่อ เดี๋ยวนะ เอาลูกศรนะครับ ขวาต่อ ขวาต่อนะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ ก็เก็บได้แล้วใช่ไหมครับ เก็บได้แล้วก็ขึ้นอีกนะครับ เท่ากับผ่านแล้วนะครับ ในระดับปสองเท่านี้ก่อน ถ้าระดับปสี่เนี่ยจะมีคำสั่งเก็บด้วยนะครับ แล้วมีเก็บหลายครั้งด้วย ถ้าในกรณีที่มีหน้ายิ้มหลายอันซ้อนกันนะครับ อันนี้เอาแค่เดินผ่านถือว่าเก็บแล้วแล้วกันนะครับ ก็ขวาขวาขึ้นขึ้นขึ้นนะ ขึ้นอีกนะครับ ขึ้นอีก ขึ้นอีกนะครับ ขึ้นอีก แล้วก็ซ้าย ซ้าย อ่ะผ่านแล้วนะครับ เก็บแล้ว แล้วก็ขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ขวา ขวา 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 ลง อ่ะ เก็บแล้วอันที่สามนะครับ ลง ลงอีก ลง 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 แล้วก็ขวาครับ ขวาครับ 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 เก็บแล้วนะครับ อันที่สี่ แล้วก็ขึ้น ขึ้น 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 ขวา แล้วก็ขวานะครับ ก็จะถึงบ้าน ถ้าเรามานับคำสั่งเนี่ยจะมีหลายอันเลยนะครับ เอา เอาเริ่มที่หน้ายิ้มก่อนนะครับ หน้ายิ้มหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน้ายิ้มนะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งมีทั้งหมดกี่คำสั่งครับ เยอะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เส้นทางของครูเนี่ยใช้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด บล็อก ในความเป็นจริงเราต้องเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุด เพื่อประหยัดน้ำมันประหยัดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ลองซิว่านักเรียนเนี่ย รวมทั้งท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ถ้าท่านช่วย support ลูกอยู่ ดูแลลูกอยู่ ลองหาเส้นทางที่ประหยัดกว่าครูได้ไหม ต่ำกว่า สามสิบเอ็ด อันได้ไหม ถ้าทำได้เนี่ย จัดให้ครูดูหน่อยนะครับ ก็ เส้นทางที่หนึ่งทำให้แล้วนะครับ เส้นทางที่สองก็เป็นสีแดงตาเราแล้วนะครับ เส้นทางที่สามก็สีน้ำเงินตาเราแล้วนะครับทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าห้ามซ้ำเส้นทางครูนะ จะเดินเลี้ยวอะไรยังไงก็ได้นะครับ แต่ ตามปกติแล้วเนี่ยเราเราเดินทางเนี่ยเราก็ต้องเอาเส้นทางที่ ประหยัดที่สุดอยู่แล้วนะครับเร็วที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับ ดังนั้น อีกสองอันทำให้ดูหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนสีเอานะ จากใช้สีดำก็เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ส่วนด้านล่างนะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถามว่านักเรียนคิดว่าควรเลือกเส้นทางใดให้หุ่นยนต์เดินพร้อมอธิบายเหตุผล นะครับพร้อมอธิบายเหตุผล ก็ เลือกเส้นไหนล่ะ สมมุติว่า เลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดเพราะจุดๆๆลองตอบดูนะครับ ต่อไปถ้าต้องการให้หุ่นยนต์ในชีวิตจริง ถ้าต้องการสั่งให้ หุ่นยนต์ในชีวิตจริงเดินเนี่ย นักเรียนคิดว่าทำอย่างไร ให้หุ่นยนต์เข้าใจคำสั่งนั้นนะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเรามีหุ่นยนต์อยู่ตัวหนึ่งมีอ่าไอรอนแมนแล้วกันจาวิสหนึ่งตัวหนึ่ง หรือว่าโดเรมอนตัวหนึ่ง แต่ว่ามันมันหมายถึงว่าเป็นหุ่นเฉยๆนะ เราจะสั่งให้มันไปหยิบ ของให้หน่อยเดินไปกวาดพื้นให้หน่อย หรือดูดฝุ่นที่ห้องให้หน่อยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเป็นต้น คิดว่ามันจะเข้าใจภาษาคนไหมครับ หรือคุยเป็นภาษาจีนดี หวังฉีโฉอย่างนี้นะครับ ซื้อเกเหล่าไกมันก็ไม่เข้าใจอังกฤษมันก็อาจจะไม่เข้าใจ แล้วต้องใช้ภาษาอะไรล่ะ ถึงจะเข้าใจนะครับ ทำไงหุ่นยนต์มันถึงจะเข้าใจภาษามนุษย์ได้ เพราะมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับ แต่หุ่นยนต์มันไม่มีชีวิต มันเป็นเครื่องจักร อลองตอบมานะครับ วันนี้ก็คุณครูมาเฉลยตรงเท่านี้ประมาณ แปด นาทีนะครับ ก็ครั้งหน้า เดี๋ยวคุณครูสตางค์เนี่ย จัดคลิปสนุกๆให้เลยนะครับ สองคลิปเลยนะ แก้ตัวให้คุณครูเขา ย้อนย้อนรีวิวของครั้งที่ผ่านมาด้วยที่เราบอกว่าสัญญาณ เสียงเนี่ยไม่ชัดนะครับ ขอขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ครูไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย